สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับวันนี้ก็มานำเสนอ พระปกใบมะขามนะครับหลวงพ่อหีตนะครับ วัดเชิงคีรีนะครับรุ่นแรกนะครับ จัดสร้าง ปีพศประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่านะครับ จากประวัตินะครับก็ เป็นการจัดสร้างของคณะศิษย์ที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็คือหนังสือพิมพ์ลานโพนะครับจัดสร้าง มาถวายหลวงพ่อหีตนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็ปรากฏให้เห็นอยู่หลายเนื้อนะครับมีหลายแบบนะครับเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองก็มีนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบ ไม่ตัดปีกแล้วก็แบบตัดปีกนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบ แบบแบบตัดปีกนะครับเป็นปกใบมะขามนะครับพระจะมีขนาดเล็กมากนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วก็เด็กนะครับ นี่ใครที่ชอบพระเล็กๆก็ สามารถนำไปบูชาได้นะครับ นี่มีประสบการณ์ดีเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นปกใบมะขามนะครับเศียรพญานาคก็เป็นเจ็ดเศียรนะครับนี่นั่งอยู่บน ตัวพญานาคสามชั้นเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน ยันยันไฟห้าห้าห้า คล้ายๆดาวห้าแฉกนะครับ นี่ ข้างบนก็เขียนว่าเชิงคีรีนะครับแล้วก็หีดแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟ พระเล็กนะครับจัดส่งยากนิดนึงต้องขออภัยนะครับ นี่ใบหน้าของปกใบมะขามตรงนี้นะใบหน้าพระพุทธนะครับมีความคมชัดนะครับ แกะพิมพ์ได้คมชัดลึกนะครับดูนะครับ พญานาคก็มีความคมชัดนะครับ นี่มีสร้อยสังวาลด้วยนะครับ นี่มีกำไลแขนด้วยนะครับ ก็ชั้นพญานาคนะครับสามชั้นแล้วก็มีเกล็ด เป็นขีดลักษณะเกล็ดเกล็ดพญานาคนะครับ นี่ พระเครื่องก็สวมหมวกนะครับ คล้ายๆหมวกจีโบนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ลักษณะยัน ห้าคล้ายๆยันห้าแฉกนะครับ ในอักขระขอมก็นะโม ในภาษาบาลีก็อ่านว่า นะโมพุทธายะนะครับ นี่ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า เชิงคีรีนะครับ นี่ ส่วนใต้ยันก็เขียนว่าหีดนะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับผม ด้านหลังนี่จะปรากฏเส้นสายฝนเยอะเลยนะครับ นี่สังเกตที่ดีนะครับ นี่แล้วจะมีขีดอยู่ด้านบนคำว่าเชิงเนี่ยครับ นี่ นี่นะครับผมแล้วก็มีแบบนะครับมีแบบ นี่ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็เป็นปั๊มกินครึ่งแล้วมีรอยฉีกขาดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ ฝั่งนี้จะค่อนข้างสุดนะครับ กินค่อนข้างสุด นี่ นี่นะครับ ปกใบมะขามนี่ก็สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับส่วนเรื่องราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับชั่วโมงนี้นะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ